ที่นี่มีคนมาพักเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ดูรถ ก็มีทั้งบริษัทต่างๆ พวกเซลล์ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีครับ มี ผมคิดว่าน่าจะมีครูที่เพราะว่ามันใกล้มอนอเหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็มีสองชั้น ผมได้อยู่ชั้นล่าง ห้อง เอ สิบเจ็ด เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พอเปิดเข้ามาภายในห้องนะครับ พื้นเขานะครับ คือเป็นที่อื่นน่ะ เขาจะเวลาทำความสะอาดแม่บ้าน สิ่งที่ไม่ชอบเลยคือเหมือนน้ำมันค้าง เหมือนผ้าที่เข้ามาถูพื้นน่ะ มันค้างแล้วมันทำให้มีกลิ่น ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้แม่บ้านเขาดูแลดีนะ พื้นใช้โทนสีสว่างเลยทำให้ห้องดูกว้างนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเป็นแบบคีย์การ์ดนะครับ แล้วก็ประตูก็ล็อก ห้องนี้เก็บเสียงดีนะครับ เก็บเสียงดี ประตูก็ล็อกดี แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย เวลาไปพักเนี่ย คือน้ำมันไม่แรง แต่ว่าที่เนี่ยน้ำแรง ดีนะ ผมชอบอยู่น้ำแรง แล้วก็พื้นก็มีชั้นวางของกระจกก็ใหญ่ ส่องแล้วก็ดูดีนะกระจกเนี่ย ชักโครกกดดี ข้างล่างน้ำไม่เหลืองนะครับ เห็นเขาบอกว่าข้างบนน่ะ มีน้ำเหลืองอยู่นะ เห็นที่นี่เขารีวิวไว้น้ำเหลือง แต่ว่าถ้าใครเจอห้องไหนน้ำเหลืองเขาก็เปลี่ยนได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมระบบน้ำบางห้องเหลืองบางห้องไม่เหลือง แต่ห้องผมอะไม่เหลืองนะครับ ถือว่าดีฮะ มีที่ตากผ้าให้ด้วย บางที่ผมไปอยู่ไม่มีที่ตากผ้าในห้องน้ำให้ แล้วก็ไม่ชอบตรงน้ำไม่แรงเนี่ย อันนี้น้ำแรงดี น้ำแรงน้ำไม่เหลือง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไฟเขาเปิดตรงนี้เนี่ยหน้าห้องน้ำกับในห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็ตู้อยู่ทางด้านซ้าย อันนี้ดี บางที่ไม่มีตู้เป็นเหมือน บางที่ก็ติดผนังเงี้ยครับ แล้วให้เราแขวนเสื้อผ้า หรือไม่ก็คือเป็นแค่วางหรือ เป็นตู้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันนี้เขาดี ทำให้เราเก็บของได้เยอะเลย นี่ของผมทั้งหมดเอามาเอง ไม้แขวนเสื้ออะไรเงี้ย เด็กผีครับเด็กผี แล้วตรงนี้จะเป็นชั้นที่วางกางเกงนะ แต่ผมมาวางเสื้อแทน ข้างล่างใส่รองเท้า เก็บกระเป๋าได้ แต่ว่า ผมเลือกเอารองเท้าไปวางข้างใน แล้วก็ อ่า นี่อันนี้ดีมาก บางโรงแรมอ่ะ เหมือนตู้เย็นเขาจะเล็กๆใช่ไหมฮะ อันนี้ตู้เย็นใหญ่ ถ้าดี แล้วก็เปิดออกมาก็ สะอาดนะ คือ บางที่ไม่ บางที่มันกล่าวว่ามันมีลาด้วยนะ แต่นี่เขาดูแลดีนะ ใส่ใจรายละเอียดดีฮะ นี่ผมมาเอง แต่ว่า ทีวีอ่ะ มันเป็นรุ่นเก่า คือแต่ผมไม่ซีเรียสหรอกผมไม่ได้เปิด แต่ ห้องอื่นเขาเป็นรุ่นใหม่นะ <laughs> ผมไปเดินดูแล้ว <laughs> ทำไมห้องผมเป็นรุ่นเก่าไม่รู้ แล้วก็ตรงเนี้ย ถึงแม้ไม้มันจะดูเก่าแต่มันมีอ่ะ มันดี มันมีชั้น มันมี ที่เก้าอี้ก็ เออ ผมเห็นบางโรงแรมเขาไม่มีเลยไง มีอาจจะมีแค่กระจกไม่มีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยผมนั่งกินข้าวได้ นั่ง อ่า นั่งแต่งหน้า นั่งอ่านหนังสือ ได้ผมเนี่ยปลั๊กก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ เหมือนเขาจัดดีนะอะไรเงี้ย อยู่ใน ที่ดี แล้วก็มีไฟให้ตรงนี้ก็เปิดตรงนี้เลยใช่ไหม ไฟหน้า ไฟเขาเยอะ เนี่ยครับ ไฟเขาเยอะ ไฟหัวเตียงก็มี แล้วก็ ตอนนอนเราอาจจะปิดทั้งหมด แล้วก็เริ่มบิวบรรยากาศก็ไปเปิดที่หัวเตียงอันเดียวใช่ไหม อันนี้จะเป็นไฟเปิดตรงนี้ไฟในห้อง นะครับ แล้วก็เตียงเนี่ยผม เขาที่นี่เขามีเตียงคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมเตียงเดี่ยวหกฟุตนะครับ ผมเอา ผ้าห่มผมมาเอง แต่ของเขาผ้าห่มก็ดีนะ ผ้าห่มไม่ใช่เป็นแบบขนๆนะ หมอนเขาก็โอเค เนี่ยผ้าห่มเขาก็ดี บางที่มันจะเป็นเหมือนขนๆใช่ไหม แล้วก็เขามีโซฟาให้นั่งเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็แอร์เขาดีครับ แอร์เย็นมากอ่ะ ผมปรับที่ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยผมดัน ดันตัวนี้ขึ้นไป เพราะมันตกตรงผมพอดีเลย หนาวเลย แล้วก็ เขาทำกระจกใช่ไหม ดีตรงเนี้ย บางที่มันทึบไปเลยใช่ไหมคะ แต่เนี้ยพอมันเป็นกระจกปุ๊บมันทำให้เราเห็นสีเขียวข้างนอก แล้วก็ดูเหมือนห้องมันกว้าง แล้วเขามีระเบียง กระจกเขาก็เก็บเสียงได้ดีนะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องแอร์อย่างเงี้ยทำให้เราหลับสบาย แล้วก็มีที่ตากผ้าด้วยเนี่ยโหแบบ ที่ผมชอบมากคือของผมมา มาพักกันเยอะครับ มากันเกือบยี่สิบคนแน่เป็นบริษัทมาอะไรเงี้ย ทางผมมาทำการตลาดกันที่นี่ไง แล้วก็เลือกที่นี่พักเป็นบริษัทนะครับของผม นะครับ แล้วก็ผ้าม่านของเขาว่าดีมาก ก็คือมันทึบ มันเก็บ มันเก็บ มันเก็บแสงได้ ทำให้หลับสบาย บางที่อ่ะ เขาใช้ผ้าม่านไม่ดีอ่ะ อืม มันมีแสงเข้ามา ตอนกลางคืนเวลาเปิดไฟแสงอะไรเข้ามาหมดเลย อันนี้ดีมาก มีตรงนี้วางหนังสือได้ สามร้อยห้าสิบอ่ะ ผม รู้สึกดีเพราะปกติเดี๋ยวนี้หาราคา สามร้อยห้าสิบอ่ะ มาต่างจังหวัดมาพัก มาทำธุรกิจอย่างเงี้ย เราต้องการต้นทุนต่ำใช่ไหมอ่า แค่เราทำต้นทุนต่ำได้ก็ ก็มีกำไรแล้วอ่ะ เราควบคุมยอดขายไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เราควบคุมต้นทุนได้ สามร้อยห้าสิบ ไม่เคยได้แบบนี้เลยนะ ผมว่าที่พิษณุโลกก็ถ้าใครมาทำธุรกิจหรือมาพักแล้วเราอยากไม่อยากหมดงบไปกับเรื่องของการเสียค่าที่พักเอางบไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็แนะนำที่นี่เลยชื่อว่าสมยศรีสอร์ท นะครับผมซื้อของมาตุนมาทำอะไรกินเองได้ด้วยทำตรงเนี้ย โอ้ลูกทีมงานผมชอบมากเลยนะ เออ ดี แนะนำนะครับ